สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับนะที่อยู่ใน Facebook แล้วกดติดตามด้วยนะครับเนาะวันนี้มาให้ความรู้เหมือนเดิมนะครับผมช่างแว่นร้านแว่นตาคุณภาพนะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านสายตาลูกค้าที่อายุ 40 ปีขึ้นไปนะโอเคช้าๆเพราะว่าบางครั้งผมพูดไวไปก็ทุกคนก็อาจจะไม่เข้าใจกับผมเพราะว่าผมพูดบ่อยพูดทุกวันนะฮะก็ชินแล้วครับ ในพูดถึงอันนี้ผมมาพูดถึงลูกค้าในวัยเดียวกันก่อนนะครับวัยเดียวกันก่อนคือเพื่อนๆผมนี่แหละหรือพี่ๆไม่เกินปี2ปีเนี่ยนะครับเนาะ สายมีจะมีค่าสายตายาว จะมีค่า สายตายาวเขาเรียกว่าค่าเสื่อมถอยในทางเทคนิคช่างนี่เรียกว่าค่าเสื่อมถอยของกล้ามเนื้อตา ค่าเสื่อมสภาพของกล้ามเนื้อตาก็เรียกกันนะครับหรือง่ายๆเลย ลูกค้าที่อายุ40 ปีขึ้นไปจะหาแว่นสายตายาวเวลาดูใกล้ นะสมมติว่าสายตายาวบวก100นะสายตายาว100เนี่ยเอาไว้ดูใกล้เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยท่านจะมองไม่ค่อยเห็นเวลาตัวเล็กแต่ท่านมองไม่ค่อยเห็นอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆก็มองไม่เห็นต้องใส่ค่าสายตายาวเวลาดูใกล้ แต่ทีนี้ไปตัดแว่นเฉพาะงานเวลาดูใกล้เนี่ยตัดแว่นเฉพาะดูใกล้เนี่ยจะไปมองไกลร่วมไม่ได้นะ จะเอาไปมองไกลร่วมไม่ได้เพราะว่ามันจะเบลอนะทุกคนนะมันจะไม่เหมือนเคสสายตาสั้นสั้นสมัยวัยรุ่นเนี่ยสั้น100 125 150มันเอาไปมองใกล้ร่วมด้วยได้นั้นเรียกว่าในเกณฑ์อายุที่ไม่ถึงอายุ4ปี ถ้าอายุ40ปีขึ้นไปเนี่ย มันจะใช้ร่วมกันไม่ได้กับสายตาสั้น จำเป็นจะต้องตัดเป็นไกลด้วยใกล้ด้วย2เลนในตัวเดียวกันเมื่ออายุ40ปีขึ้นไปนะครับเนาะโอเคอันในเคสของผมเนี่ยในเคสของเราเนี่ยในเคสที่อายุ4ปีเนี่ยในกลุ่มเพื่อนๆหรือพี่ไม่เกิน2ปี3ปีเนี่ยนะครับนะ ก็จำเป็นจะต้องใช้เวลาดูใกล้ แล้วมองไกลไม่ได้นะครับก็ต้องตัดเป็น2เลน เรานั่งทำงานอยู่เนี่ยหน้าคอมหรือมือถือหรือเขียนหนังสือทำงานเอกสารเนี่ย เราจะต้องตัดเป็น2เลนด้วยนะ1อาจจะคุยกันระหว่างเพื่อนร่วมงานออฟฟิศหรือ ทักทายเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับสวัสดีครับหรือนู่นนี่นั่น ทำงานอยู่อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับท่านอะไรเงี้ยก็ว่าไปก็จะต้องตัดเป็น2เลนที่มีรอยอ่ะทุกคนที่มีรอยอ่ะมันมีอยู่2แบบ3แบบนะ ที่มีรอยกับไร้รอยต่อ ที่มีรอยกับไร้รอยต่อนั่นเองนะครับเนาะช้าๆครับผม ที่มีรอยก็เราจะสังเกตเห็นรอยนั่นเองถ้าไร้รอยต่อก็จะเหมือนผมนี่ใส่แบบไร้รอยต่อเนี่ย ไกลได้ใกล้ได้ เวลาใช้งานก็ลักษณะหยิบเอกสารขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เหลือบตาลงด้านล่าง นะมองไกลก็เหลือบขึ้นบนเนี่ย center มันจะบอกอยู่แล้ว center มันจะบอกอยู่แล้วระยะห่างประมาณทั้งระยะห่างประมาณสัก10 มิล11 มิล section ระยะห่างแล้วระยะเหลือบของมันเนี่ยไกลกับใกล้เนี่ยประมาณ11 มิลเขาเรียกว่าระยะ corridor แต่นั้นไม่ต้องไปพูดถึงระยะเหลือบนั่นเองนะครับเนาะ มันก็จะ smooth smooth คือหมายถึงสบายตานั่นเองนะครับเนาะไกลได้ใกล้ได้นั่นเองเราก็จะดูไม่แก่ดูไม่มีอายุถ้าเราใส่แบบไร้รอยต่อเนี่ยเราจะดูไม่มีอายุนะทุกคนนะ มันจะดูแบบ smooth ดูไม่ดู ดูไม่แก่นั่นเองนะง่ายๆภาษาบ้านๆเนาะทุกคนเนาะแต่ถ้ามีรอยมันก็จะเห็นรอยอยู่เงี้ยไกลได้ไกลได้เฮ้ยคนนี้ใส่เลนส์อะไรต่อคนนี้ใส่เลนส์มีรอยต่อเนี่ยอายุเยอะแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอย่างผมเนี่ยก็จะประมาณอย่างผมข้างหลังนี่ชอบตัดผมสั้นก็จะดูไม่ค่อยมีอายุเท่าไหร่ถ้าได้ไม่เห็นรอยตีนกานะ ก็ว่าไปนะครับเนาะโอเคอันนี้ในเคสของผมเองก็คือในเพื่อนๆกลุ่มรุ่นเดียวกันที่มีมองไกลปกติที่มีมองไกลปกติแล้วก็มีค่าสายตายาวเนี่ยก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ อ่ะอันนี้ก็มาพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งก็คือ กลุ่มลูกค้าที่ มีสายตาสั้นตั้งแต่สมัยเรียนอายุ 18 19 20เนี่ยยังเรียนต่อมหาลัยเนี่ยก็จะมีสายตาสั้นเพราะเรียนเยอะเรียนหนักสั้น150 200บ้างอะไรอย่างนี้นะอ่ะอันนี้พูดถึงสมมุติเอาง่ายๆเลย สั้น200มีสมัยเป็นสมัยเรียนเนี่ยสมัยวัยรุ่นเนี่ย สั้น200นะพอสั้น200แล้วเมื่ออายุ41 42 40 41 42เนี่ยก็จะเริ่มมีค่าสายตายาวอันนี้สมมติว่าผมใส่สั้น200นะ อ่ะสั้น200อายุ4ปีขึ้นไปพอเวลาดูใกล้เนี่ยไม่ค่อยชัดนะทุกคน ต้องยื่น เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยเมื่อก่อนได้นี่ตั้งข้อสังเกตไหมทุกคนเพื่อน เพื่อนผมใส่ตาสั้นหลายคนนะ ตั้งข้อสังเกตเฮ้ยทำไมมันเมื่อก่อนได้นี่แต่เดี๋ยวนี้ปีหลัง2ปีหลังไม่ได้แล้วต้องยื่นห่างหรือยกแว่นขึ้นเนี่ยเริ่มชัดกว่าเอ้ยมันทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเคยสังเกตไหม มันเกี่ยวเนื่องกันอายุ40ปีทุกคนจะต้องมีค่าเสื่อมถอยทุกคนนะทุกคนนะอ่ะทีนี้สั้น200สั้น200สมมตินี้สั้น200นะ อายุ4ปีขึ้นไปก็จะมีเริ่มค่าเสื่อมถอยอยู่ประมาณบวก100บวก100คือถ้าท่านสั้น200อ่านหนังสือบวก100อ่านหนังสือ ค่าเสื่อมถอยอยู่บวก100สรุปว่าสั้น200ค่าเสื่อมถอยอยู่บวก100หักลบกันจะเหลือท่านจะเหลือสั้น100เวลาดูใกล้ นะทุกคนโดยประมาณเพราะฉะนั้นแล้วถ้าลูกค้าที่มีค่ามองไกลเป็นสั้นอายุ40ปีขึ้นไปจำเป็นต้องใช้2เลนส์เหมือนกันทุกคนนะแต่ต้องไปปรึกษาช่างแว่นนะครับว่าเราควรใช้เลนส์แบบไหนดี เราควรใช้เลนส์แบบไหนดีเมื่อใช้เลนส์ progressive แล้วท่านจะเอามาใช้หน้าคอมไม่ได้นะแบบนี้นะเพราะเจอโฟกัสไกลโฟกัสสั้น200นี่ อ่านหนังสือมันเจอที่สั้น100เนี่ย มันเจอที่งอข้อศอก90องศาหรือต่ำกว่าหน้าอกนั่นเองหรือต่ำกว่าหน้าอกเล็กน้อยเนี่ยทุกคนนะ เพราะฉะนั้นท่านจะเอาถ้าเลนส์ progressive หรือ2เลนส์ขึ้นไปเนี่ย ทุกคนเห็นนะทุกคนเนี่ยถ้าเลนส์ progressive เนี่ยจะเอามาใช้เลนส์ชนโฟกัสไกลไม่ได้เพราะมันเป็นโฟกัสสั้น200นี่ เห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้นี่เองเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านใดหรือเพื่อนท่านใดที่ทำงานออฟฟิศเป็นหลักนะงานออฟฟิศเป็นหลักท่านจะมาตัดเลนส์ progressive ไม่ค่อยดี ไม่ใช่บอกไม่ค่อยดีไม่ค่อยตอบโจทย์ไม่ค่อยตอบสนองต่อเลนส์ต่อการทำงานออฟฟิศเลนส์ progressive ไม่ค่อยตอบสนองต่อเลนส์ต่อการทำงานออฟฟิศนะมันจะต้องเป็นเลนส์เฉพาะงาน นั่นเองเลนส์เฉพาะหน้าคอมก็จะไปต้องไปตัดก็ต้องไปปรึกษาช่างแว่นนั่นเองนะก็โทรปรึกษาได้